เนี่ย
ล้างรหัสก่อนนะคะ ล้างทิ้งไปก่อนหนึ่ง
หมุนไปเลยหมุนเล่นไปเลยแล้วก็ เอายัง
โอเค
39นะ
รหัสคู่แรก39นะคะ
39 1บอกเขาด้วยนะ39 2 39 3รอบที่4ให้หยุดตรงขีด39นะ หมุนกลับไปที่92
รหัสคู่ที่2 92
3ครั้ง 1 2 3
3
ไปที่52
รหัสคู่ที่3 52
2ครั้ง นับ1นับ2รอบสุดท้ายไปที่77
ตัวเล็กตัวสุดท้าย77
1ครั้ง 1
อือฮะ อือฮะ